อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม เท่ากับ W กำลังหนึ่งกำลังสอง W บวก W บวกหนึ่ง บวกสอง ศูนย์ สอง constant term โอเค อืม อืม แป๊บนะ เจ็ดเลือก n อืม สองยกกำลังสี่ n หนึ่งส่วนยกกำลังสาม เจ็ดลบ n ก็จะเป็นสี่ n เท่ากับ ลบสามเจ็ดลบ n อืม สี่ n เท่ากับสาม n บวกยี่สิบเอ็ด อ๋อ เดี๋ยว ลบสาม n เจ็ดลบ n เดี๋ยวเดี๋ยวมัน <laughs> มัน มันต้องเป็น โอเค สาม n อันนี้ เออ ก็ว่า <laughs> ไม่เป็นไร ลบสาม n n เท่ากับสาม ฉัน เจ็ดเลือกสาม สองกำลังสาม มีบวกลบ โอเค เจ็ดเลือกสามได้เลย คูณห้าส่วนหก คูณแปด ได้เป็นสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเช็คเลขข้อนี้อีกที ไม่ค่อยชัวร์เลขเท่าไหร่ วงกลมไว้ก่อน อืม โอเค อืม โห เชิงซ้อน เอ้ย ไม่ใช่ ติดรูทประมาณอีกเหรอ โห ขี้เกียจอะ หนึ่งบวกลบรูทสอง อืม อืม หนึ่ง หนึ่งบวกรูทสอง หนึ่งลบรูทสอง โอเค จะเสร็จกัน ช่างมันแล้วกัน ขี้เกียจละ หนึ่งลบรูทสอง เอ้ย เดี๋ยว ลบหนึ่ง หนึ่งลบรูทสอง ศูนย์ หนึ่งบวกรูทสอง ช่วงนี้ ช่วงนี้ แล้วก็ ช่วงนี้ ช่วงนี้ เปิดศูนย์ถึงหนึ่งบวกรูทสอง <laughs> ตัวเลขติดรูทไม่สวยเลย absolute โอเค แป๊บนะ ก็ได้เป็น integrate ศูนย์ถึงหนึ่ง ปลดรูท ปลดแอปไปเลยแล้วกัน นี้แอป นี้ หนึ่งลบ x dx integrate หนึ่งถึงสอง บวกหมดก็ได้หนึ่งสองลบ x ไปเลย dx แล้วนี้เป็น ลบ x บวกกับ หืม เดี๋ยว x <laughs> x ลบกับ x กำลังสอง โอเค แล้วก็ integrate กำลังสองส่วนสอง กำลังสามส่วนสาม หนึ่งศูนย์ กำลังสองส่วนสามลบ กำลังสองส่วนสอง สอง หนึ่ง แทนค่า โอ้ย ขี้เกียจ ลบ หนึ่งส่วนสาม บวกกับ หนึ่งส่วนสาม เจ็ด ลบกับ หนึ่งส่วนสอง สาม อืม สามส่วนสอง อันนี้ได้เป็นลบหนึ่ง เจ็ดส่วนสาม สองลบหนึ่ง ได้เป็นหนึ่ง ไม่ชัวร์คิดเลขนะ แทนเซตาโอเค ได้เป็นสองส่วน cos เซตากำลังสองเท่ากับหก cos เซตาเท่ากับบวกลบหนึ่งส่วนรูทสาม เซตาเป็นหนึ่งถึงสองพาย cos เซตาเป็นรูทสามอย่างเดียว สามเหลี่ยมแล้วกัน หนึ่งรูทสามรูทสองแทนเซตาเป็นรูทสอง ใช้เวลาไปกี่นาทีนะ ห้าสิบสาม ใช้เวลาหกนาที part part สอง วาดกราฟกันแล้วกัน วาดแค่ช่วงโดเมน D x y จุดสองสอง Find the radius of วาดที่ดีๆหน่อยแล้วกัน มันสมเป็นสองสองหน่อย โอเค เจ้าคือสองสอง เจ้าคือ ก็ได้เป็นวงกลม โอเค วงกลมมันสวยงาม อันนี้ อ่า ใช่ อ่า ก็ได้จุดตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะ x ศูนย์แล้วกัน แล้วก็ r โอเค เพราะฉะนั้นก็ได้เป็นแก้สมการได้ เอ้ย ยังไม่ได้ ต้องหาความชันด้วย ช่าง เดี๋ยวค่อยหา หาระยะห่างกัน อืม ศูนย์ลบสองกำลังสองบวก r ลบสองกำลังสองเท่ากับ r ได้ความสัมพันธ์ x ศูนย์มาแล้ว r กำลังสองด้วย อืม อันนี้ก็เป็นลบสี่ r บวกสี่ลบศูนย์ x ศูนย์กำลังสองลบสี่ x ศูนย์บวกสี่ อืม ศูนย์กำลังสองลบสี่ x ศูนย์ บวกแปดเท่ากับสี่ r โอเค ได้ r คร่าวๆ แล้วที่เหลือก็หาความชัน อืม y y เท่ากับ x กำลังสองส่วนสอง y diff เท่ากับ x อืม ที่จุดสองสอง y diff สองเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นเส้นตรงของความชันของอันนี้ก็ได้เป็นเท่าไหร่นะ m เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็เอาไปแทน หาความชัน อ่า ก็ได้เป็น r ลบสอง ส่วนด้วย x ศูนย์ลบสอง ถูกปะวะ ช่างมันแล้วกัน ก็ได้เป็นสองลบ x ศูนย์เท่ากับสอง r ลบสี่ อืม ได้ความสัมพันธ์มาแล้ว เดี๋ยวแทน x ศูนย์ใน r เลยแล้วกัน ได้ x ศูนย์เป็นเท่าไหร่นะ ลบ สอง r บวกหก แล้วแทน x ศูนย์ เชี่ยขี้เกียจแทนค่าชิบหายเลย อ่า โอเค แทนแล้วกัน จัดรูปก่อนแล้วกัน อืม x ศูนย์ลบสองกำลังสองบวกสี่เท่ากับ r ไม่ได้ช่วยเลยนี่หว่า เออ ช่างมัน x ศูนย์ลบสอง r ลบสอง r บวกหกลบสองกำลังสองบวกสี่เท่ากับ r นี่เป็นสี่เพราะฉะนั้นนี้เป็นสี่ r กำลังสองลบสิบหก r บวกสิบหกบวกสี่เท่ากับ r เชี่ยเลขมันแย่จังวะ สิบเจ็ด r บวกยี่สิบเท่ากับศูนย์เพื่อนนะถ้าเราสี่ r r สี่อ๋อไม่แย่นี่เฮ้ยเดี๋ยวแย่ใช่ไหมละสองช่างมันแล้วกันขี้เกียจเสี่ยงละ ลบ b แม่งสิบเจ็ดกำลังสองได้เท่าไหร่นะ เอ่อสองแปดเก้าลบสี่สามสอง what shit เดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck ผิดไงวะ อืม คิดเลขคิดเลขสองลบ x สอง r r สอง x ศูนย์เป็นลบสอง r บวกสี่ลบสี่บวก r อ๋อสี่ r เชี่ยโอเคสี่ r ก็ได้ลบยี่สิบอ่าอันนี้ค่อยค่อยลงตัวหน่อยโอเค r กำลังสองลบห้า r บวกห้าเฮ้ย ไม่ได้เหมือนเดิมเหรออ๋อ ยังได้ <laughs> r กำลังสองบวกลบรูทกำลังสองลบยี่สิบส่วนสอง r เท่ากับห้าบวกลบรูทห้าส่วนสองไม่มีสองเคสเหรอ อืม อ่า ใช่ มีสองเคส โอเค เอ่อ มัน มันมีเคสนี้ด้วยที่ shift ที่ r มันแบบตูมแบบนี้ แล้วมันก็สัมผัสแกน x เหมือนกัน ซึ่งเคสนี้มันจะเกินโดเมน เพราะฉะนั้นเราก็ตัดตัวมากทิ้งเหลือแค่ r ลบรูทห้าส่วนสอง เชื่อมั่นในการคิดเลขที่ดูมึนๆของเรา โอเค ข้อสาม อะไรวะ โจทย์เลขาคณิตวิเคราะห์อีกแล้ว เวกเตอร์ โอเค อืม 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 แล้ว ชื่อโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ วาด plane ใหญ่ๆมาแล้วกัน plane ทั้งหมดให้อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งเลยแล้วกัน A B C แล้วก็ สามเหลี่ยม อืม แบ่ง P C B P C A ใหญ่สุด ฉันก็น่าจะประมาณนี้มั้ง P A B ใหญ่น้อยสุด อ่า ใช่ ประมาณนี้แหละ โอเค ยังไงต่อ The straight line B P ตัด ตัด จุด Q ตรงนี้ โอ้ โอเค ใช้ได้ อัตราส่วนพื้นที่ โอเค อันนี้เป็นสอง สอง สอง เค แล้วกัน สาม เค ห้า เค ก็หลังจากที่เราตัดหมดแล้ว ลงในต่อหน้า อืม โอ พี วาดเวกเตอร์ด้วย นี่มันโจทย์เวกเตอร์นะ ทำแบบเลขาก็ได้แหละ มันก็ เออ เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ อ่า เดี๋ยวค่อยวาดแล้วกัน อืม ก็ได้เป็น เราเราลืมสูตรอัตราส่วนนี้ไปแล้วอะ ชิบหายละ ทำไงดี โดนสด แต่เรารู้ว่าอันนี้เท่ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้น นี่ ห้า เค ห้า เค เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ฐานคูณสูง สมมติ let อันเนี้ย ถ้าให้เดาก็คืออันนี้เท่ากับอันนี้ เท่าแหละ ถ้าเรารู้ว่ามันเท่าแล้วเราก็แบ่งได้ อันนี้ก็เป็น สาม เค อันนี้ สอง เค เหมือนกัน อืม เสร็จแล้วไงต่อนะ อันนี้ก็รู้สูง อันนี้ก็เป็น <laughs> ก็สองต่อสาม เอ ซี ต่อ คิว ซี สองต่อสาม Express O P in terms of A B C. โอเค O A B O P in terms of A B C อืม ไงดีนะ โอเค งั้นนี้ก็ได้เป็น เดี๋ยววาดเวกเตอร์กันแล้วกัน เอ่อ เวกเตอร์นี้เป็นอะไรนะ เดี๋ยวลบจุด Q เขียนจุด Q ที่อื่นแล้วกัน โคตรงง เอ้ย เดี๋ยววาดใหม่แม่งเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค A B C P E F G โอเค ได้เป็นนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือ A ลบ B ทิศทางถึงนี้ อืม อันนี้ก็เป็น B ลบ A ทิศทางทางนี้ วาดให้มันครบเลยแล้วกัน <laughs> จริงๆอันนี้ก็เหลือแค่เดียวก็คือ อ่า อะไรนะ B ลบ C ป่ะ B ลบ C โอเค สวยงามไหม โอเค นั่นแหละ <coughs> เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มันต้องเป็น C เดี๋ยว what นี้ B มาไงวะ C ดิ <laughs> เชี่ยเลยโคตรเมา อันนี้ก็ต้องเป็น A ลบ C A ลบ C แล้วก็ C ลบ B อ่า บวกกันได้ศูนย์ โอเค สวยงาม อันนี้เราได้ เรารู้อัตราส่วนของตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นสอง นี่เป็นสาม ฉะนั้นถ้าเรารู้แล้ว แล้วไงต่อ เราก็รู้ เอ่อ อ๋อ ใช่ เรารู้เลยนี่ <laughs> เรารู้ว่านี้เท่ากัน เท่ากัน โอเค ถ้า ถ้าเรารู้ บี คิว ได้ ก็ได้ บี คิว คิว บี คิว บี แล้วกัน เหมือนกันแหละ เออ บี คิว เท่ากับ เอ่อ Q เอา เอาจริง <laughs> อันไหนก็ได้แหละ บี คิว เอ้ย Q คิว บี นี่หว่า คิว บี โอเค คิว บี เท่ากับ เอ่อ บี คิว แล้วกันจะได้ไม่ต้องกลับทิศ โอเค แล้วก็รู้ทิศนี้พอดีใช่ไหม ก็ได้เป็น บี คิว เท่ากับ เอ่อ C ลบ B บวกกับ สามส่วนห้า <laughs> เราลืมสูตรเวกเตอร์หมดแล้ว เราขอคิดสดตัวนี้เลยแล้วกัน C ลบ B ก็ได้เป็น สองส่วนห้า C ลบ B บวก สามส่วนห้า A บี คิว แล้วเราก็ได้เป็น ใช่อะไรวะ ก็ได้ก็หารสองเลยใช่ไหม ก็เพราะว่า บี คิว บี พี ไม่ใช่ เอ้ย เดี๋ยว ต้อง B บี พี เท่ากับ บี คิว ส่วนสอง ก็ได้เป็น C ส่วนห้าลบ B ส่วนสองบวกสิบ อ่า โอเค เรารู้ บี พี แล้ว <coughs> เราจะหา โอ พี ได้ไงนะ เขาให้หา โอ พี อ่า ใช่ B บี พี เท่ากับ บี โอ บวกกับ โอ พี <coughs> ซึ่งก็เราก็รู้ทุกตัวแล้ว เราก็ได้เป็น โอ พี <coughs> โอ้ย เสียงแหบมาก โอเค โอ พี what hello what bug โอ้โห อะไรเนี่ย อ่า โอเค กลับมาละ โอ พี แล้วก็ บี พี ลบ บี โอ จริงเอาเป็นบวก โอ บี แล้วกัน บวก โอ บี แล้วก็แทนค่ามันเลย C ส่วนห้าลบ B ส่วนสองบวกสามส่วนสิบ A บวก โอ บี ซึ่ง โอ บี นี่เขาให้มาแล้วใช่ไหม โอ บี เป็น B อ่า ได้เป็นสิ่งที่ดูสวยงามนิดนึง เรียงดิเรียงตัวแปรหน่อย B ส่วนสองบวก C ส่วนห้า โอเค จบ สวยงามนะ สวยงาม เชื่อมัน <laughs> เราเราไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คข้อนี้แป๊บนึง สมมติเราแทน n เป็นศูนย์เป็นจริงปะ n เป็นศูนย์ก็เป็นจริงละมั้ง เดี๋ยวดิไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยจำผิด เจ็ดลบ n <laughs> n what โอ้ย n เป็นสี่เลย โอเค นี้มันลบลบทิ้งให้หมดเลย โอ้ย ได้เป็นอะไรนะ ก็สี่เจ็ดลบ n บวกกับ เอ่อ ลบสามกำลัง เอ่อ คูณ n เท่ากับศูนย์ได้เป็น ยี่สิบแปดลบสี่ n เท่ากับสาม n n เท่ากับสี่แทนค่าจ้า โอ้ยเจ็ดเลือกสี่ใช่ไหม ได้เป็นสองกำลังสามเหมือนเดิมนี่หว่า เออโชคดีเพราะเพราะข้อข้อนี้มันสมมาตรพอดีไงแล้วแบบสมมาตรอะนะก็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 นั่นแหละโอ้ยเชี่ยโคตรโชคดีเลยเออจะเลือกสี่แล้วไงนะคิดใหม่แล้วกันเจ็ดคูณหกคูณห้าอ่าเจ็ดสามหกยี่สิบแปดสามห้าคูณแปดได้สองร้อยแปดสิบโอเคก็ถูกละมั้งลบไปอันนี้มันจะผิดตรงไหนได้วะมันน่าจะถูกแหละถูกมั้งนี่ขี้เกียจขี้เกียจเช็คข้อนี้ไม่ชอบเลยอืมแต่ก็น่าจะถูกแหละมันก็จะผิดตรงไหนได้วะนอกจากคิดเลขผิดนะเรามันเหนือเหนือเหนือความคาดหมายก็นั่นแหละมั้งแล้วก็ส่วน integrate อันเนี้ยเราก็กังวลว่าเราจะคิดเลขผิดตรงไหนสักที่เช็คแป๊บเช็คอีกรอบอ่าอืมหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนหกหนึ่งส่วนหกลบสามลบหนึ่งสองลบหนึ่งได้หนึ่งโอเคถูกมั้งส่วนอันนี้ก็จะผิดไงได้วะมันก็ดูถูกอะ <coughs> มันดูเขียนข้ามขั้นไปหน่อยแต่ยังไงมันก็ถูกวะอืม cos root สามหนึ่งส่วน root สาม root สอง tan ถูกแหละถูกแหละ <laughs> ส่วนอันนี้อ่ะอ่ะอันนี้ฉากฉากโอเค tangent to ใช่ไหม at the point and also touches uh, the x-axis. Find the radius of C. นี่คือวงกลม C นะครับ C domain D x มากกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ C contained in the fifth one also so the R wait a minute x x ศูนย์ r ถ้าเราแทนแบบเป็นห้าบวกลบห้ามันมากกว่าโอเคติดลบแน่ๆเช็คเช็ค <laughs> เช็คเฉยๆไม่มีอะไรแต่ประเด็นคือเน้นเช็คให้ชัวร์แล้วกันถ้าสมมติ x ศูนย์เท่ากับอืมเท่าไหร่นะลบสอง r ใช่ไหมลบสอง x บวก root ห้าส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอ้ย root ห้าส่วนสองบวกหกโอเคติดลบแน่ๆน้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้โอเคเช็คเลขไหมเช็คเลข โอ้ยโอ้ย x ศูนย์ลบสองอืม เดี๋ยว r x ศูนย์ x ศูนย์ลบสอง r ลบสองอืม x ศูนย์ลบสอง r ลบสองเคลียร์คิดเลขไม่ผิดใช่ไหม ตัด r ตัด r เคลียร์บวกแปดโอเค เคลียร์ still clear แล้ว diff ตอน diff ถูก ถูกไหม ตัดที่สองสองก็จุดสองเคลียร์แทนค่าแล้วถูก ลบหนึ่งส่วนสอง x ศูนย์ก็สองลบ x ศูนย์แล้วก็สอง r ลบสี่ก็ได้เป็น x ศูนย์ก็เป็นลบสอง r บวกหกเคลียร์แทนค่าแล้วถูกใช่ไหม บวกสี่ r สี่ r บวกสี่ลบยี่สิบอืม ลบห้าบวกห้า <coughs> ถูกแหละ ถูกแหละ เราเชื่อมั่นในการคิดเลข ส่วนอันนี้เหรอ ก็ คือ คือสุดท้ายมันพิสูจน์ได้จากการที่ แบบเอ่ออัตราส่วนพื้นที่นะ ก็คือเราลากกว่านี้มา เราสามารถสร้างเส้นตั้งฉากตรงนี้ แล้วก็พิสูจน์ว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้มันเท่ากันใช่ไหม เพราะมันรวมเป็น ห้าเค เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากัน อืม ห้าเค ห้าเค ใช่อันนี้เหนื่อย ห้าเค สามเค แล้วก็ เอ่อ ฐานเท่า สูงเท่า ฉันก็แบ่งพื้นที่สองส่วน จากนั้นก็ใช้อัตราส่วนพื้นที่ อืม น่าจะถูกแล้วมั้ง ถูกไหม ที่คิดผิดอ่ะ ก็มันก็น่าจะในส่วนของคำนวณเวกเตอร์แหละ แต่ถ้าเราเชื่อมั่น <laughs> เชื่อมั่น <laughs> ใช้คำน่ารักเลย บี คิว ก็ได้เป็น บี คิว ก็ได้เป็น ซี บี บวกสามส่วนห้าของ A ลบ C ใช่ไหม โอเค สามส่วนห้า C ลบ B ลบ B เหรอ โอเค บวกสามส่วนห้า บี พี เพราะฉะนั้น บี พี ก็หารสอง B B ส่วนสอง A P ส่วนสิบ บี พี เท่ากับ บี โอ บวก เอ่อ โอ พี ฉะนั้นเราเสร็จแล้วก็คำนวณ โอ พี บวกกัน โอ บี เป็น โอ บี เป็น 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 B ก็บวกกันก็ได้แล้วมั้ง ถูกแล้วมั้ง <laughs> ผิดมันผิดไม่ได้วะ โอเค เราถึงขั้นดูเฉลยนะครับ <sighs> มาดูเฉลยกัน เลข เลขหน้าไหนนะ แป๊บนะ เช็คกัน อ๋อ หน้าสาม โอเค อันนี้ ใช่ไหม ใช่แหละ อ่า ถูกถูกถูกหนึ่งรูทสองอ่า ถูก อืม ห้าลบรูทห้าส่วนสอง อืม โอเค สองต่อสาม หนึ่งส่วนสิบ อ้าวเขาให้ตอบแบบนี้เหรอ แล้วเงื่อนไขการตอบแบบอื่นอะ In terms of A B C so yeah probably the correct answer. Oh yeah, I got all correct, but <laughs> well, I'm not sure about Yep ร้อยเต็มร้อย เดี๋ยวเราใช้เวลากี่นาทีนะ เราตีสักยี่สิบนาทีแล้วกัน เรา ยี่สิบห้านาทีแล้วกัน คือเวลาเช็คคำตอบส่วนใหญ่คือ อันนี้คือไม่ไม่รวมเวลาแบบทดแบบหรือเช็คคำตอบนะ ซึ่งเราก็คิดเลขถูกหมด ก็ไม่ถูกหมดอะไรแต่แค่ อ่ะ you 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 got a point, you got a point, sorry. อืม Yep. อืม เดี๋ยวเขาแสดงวิธีทำไงนะ อืม อ่านแป๊บ โห เดี๋ยว อ๋อ เขาแทนค่าอีกแบบหนึ่งโอเค แต่ก็คล้ายๆกันแหละ วิธีทำก็เหมือนกัน ใช่ ก็ถูกหมด ถูกหมดใช่ไหม โอเค ก็เคลียร์สำหรับโจทย์ตัวนี้ เอ้ย เดี๋ยว spreadsheet อืม อยู่ไหนนะ Test preparation, where are you? Where are you? Test preparation. Yep, there you are. โอเค มาคะแนน ห้าเต็มเจ็ด Math math <laughs> ร้อยเต็มร้อย ร้อยเต็มร้อย time ร้อยเปอร์เซ็นต์ time twenty-five minutes โอเค เอ้ย เราเรายังไม่ได้เขียนรีวิว English one ก่อนเลยนี่ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเขียน อืม โอเค จบ บ๊ายบาย.